สวัสดีครับ มื้อนี้เชษฐ์น้อยคนเลี้ยงงัวสิพามาแกงเห็ดครับ คิดอยากกินแกงเห็ดครับ แกงเห็ดเก่าข้ามปีครับ มาเบิ่งกันครับ วันนี้เราจะแกงเห็ดครับ เห็ดแช่แข็งไว้ครับเนี่ย เอาออกจากตู้เย็นครับ มาละลายน้ำ เดี๋ยวจะแกงกันครับวันนี้ เก็บตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ปีนี้มันยังไม่ออกครับ เอาเห็ดเก่ามากินก่อนครับ แช่แข็งไว้ คิดอยากกินแกงเห็ดครับ เดี๋ยวแกงเห็ดครับวันนี้ ตำเครื่องแล้วครับ ตะไคร้ พริก หอม น้ำเดือดแล้ว ความอร่อยเราต้องอยู่ที่นี่ น้ำล้างครก นี่ครับ แซ่บบ่แซ่บก็อยู่น้ำล้างครกนี่ครับ เติมเห็ดลงไปเลยครับทีนี้ ไปละลายเลย เรียบร้อยแล้ว รอปรุงครับทีนี้ มาปรุงได้แล้วครับ เดือดแล้ว ขั้นตอนการปรุงแล้วครับ ใครชอบแบบไหนก็ใส่ไปเลยครับ ผงชูรสไปเลยครับ 2 ช้อน ปลาร้าครับ ใส่เข้าไป แล้วก็น้ำปลาครับ ใครชอบแบบไหนก็ใส่เข้าไปเลยครับ ครับ มาเก็บผักติ้วสดๆ นี่ครับ ยอดผักติ้ว เก็บจากต้นสดๆ ไปเลยครับ ปลูกอยู่ข้างเฮือนนี่ครับ ใส่ผักครับ ขั้นตอนการใส่ผัก ผักติ้วครับ เก็บสดๆ จากสวนมานี่ครับ ผักติ้วเก็บจากสวนสดๆ ต่อไปกะผักอีตู่ครับ กินนำกันครับ สุกแล้วครับ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ ครับ แกงเห็ดรวมครับ อู้ย ไอออกพุนๆ ลวกปากแล้วเนาะ งานนี้ มาครับ มา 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 มาครับ มาครับ มากินนำกันครับ แล้วล่ะครับ แกงเห็ดครับ แกงเห็ดรวมครับ แซ่บๆ นำกันครับ